สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นป.1/3 ที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้อยู่กับครูหวานในกิจกรรม Homeroom ครั้งที่ 21 ประจำวันจันทร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2564 ตารางเรียนของวันนี้นะคะ วิชาแรก วิชาภาษาไทย ให้นักเรียนอัดวิดีโอเรื่องกลางใกล้ตัว ต่อด้วยวิชาคณิตศาสตร์ของคุณครูฝ้ายพิมลมาศ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม 2 หน้า 51-56 เรื่องจำนวนนับ 21 ถึง 100 และต่อด้วยวิชาสังคมของคุณครูพิมลมาศ ใบงานที่ 5 เรื่องสามเณรบัณฑิตค่ะ